น้ำบักม่วงหาวบักนาวโห่หวานเปรี้ยวชื่นใจครับพี่น้องอ่านะครับ ไปเก็บบักม่วงหาวมานะครับ นะก็นำมาล้างทำความสะอาดแล้วก็นำมาต้มเลยนะครับ นะใส่น้ำลงไปในหม้อแล้วก็ใส่บักม่วงหาวลงไปแล้วก็ใส่เกลือจักหน่อย ขั้นตอนนี้บ่มีหยังหลายครับต้มจน เอ่อเนื้อของบักม่วงหาวบักนาวโห่นี่เปื่อย นะครับต้ม ไปสักพัก นะครับเนื้อมันก็สิเป็นยุ่ยๆประมาณนี้แหละฮะนะครับให้ เปื่อยเลยนะครับแล้ว ตักแยกเนื้อออกจากน้ำเนาะ แล้วก็นำเนื้อมาบด นะครับ นำ สิใส่มือใส่ถุงมือขยำหรือว่าใส่ ทัพพี กดแบบนี้ก็ได้นะฮะ นะครับพอขยำได้ที่เราก็นำน้ำที่ต้มนี่มาเทใส่ลงไป นะครับนำน้ำที่ต้มมาเทใส่ลงไปแล้วก็ โคเล่โคเล่หรือว่าคนให้เข้ากันจักหน่อย พอคนให้เข้ากันแล้วเราก็สินำไปกรอง นะครับนำไปกรองเอาน้ำ นะครับนำไปกรองเอาน้ำ สิได้แบบ บักม่วงหาวน้ำบักม่วงหาวที่เข้มข้นนะครับพี่น้องครับ นะนำไปกรองเอาน้ำแล้วก็ขยำให้ แบบให้เนื้อมันออกมาหลายที่สุดนะให้น้ำในเนื้อมันออกมาหลายที่สุด นะครับจนมันจืดนั่นแหละนะครับคันอยาก ได้หลายก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ ก็ได้เนาะแต่ว่านี่สิใส่แบบน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่แบบเข้มข้น ต้มไว้ได้กินเองพี่น้องครับอ่า นะครับขยำขยำให้น้ำมัน ลงไป คั่นน้ำให้มันไหลลงไปหลายที่สุดนะฮะ น้ำก็สิได้ประมาณนี้พี่น้องครับ กากก็ประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วก็นำ หม้อไปตั้งไฟอีกครั้งหนึ่งนำน้ำที่เรา แยกกากเมื่อสักครู่นี่ไปตั้งไฟแล้วก็ใส่ใบเตยลงไป ขั้นตอนนี้สิปรุงน้ำตาลจักหน่อยนะครับมันมักหวานก็ใส่หลาย นะครับแต่ว่าแม่เพิ่นบ่มักหวานปานใดเพิ่นก็ใส่ออกแนวเปรี้ยวเปรี้ยวนำหวานต่ำนิดๆแต่ว่าการเฮ็ดให้เด็กน้อยเด็กน้อยเพิ่นสิมักหวานนะครับ นี่ใส่ประมาณห้า อ่ากระบวยน้อยๆนะฮะ นะครับน้ำ มะม่วงหาวนี่เกือบเต็มหม้อ เข้มข้นพี่น้องครับอ่าต้มมาจน รอให้ ใบเตยเนี่ยสลดกลิ่นหอมใบเตยออกมานะครับแล้วก็ปิดไฟได้เลยพี่น้อง เป็นอันว่าเสร็จสิ้น นะครับ กรอกใส่ตู้เย็นกินเย็นๆ สดชื่นขนาดพี่น้องครับนะมาเด้อพี่น้องเด้อ